สวัสดีค่ะทุกคน พามาเก็บผักอีกแล้ว นี่ค่ะ ส่อง หัวหอมใหญ่ที่ปลูกเพื่อต่อยอดนี่ค่ะ ถอนออกไปหนึ่งเหลือหนึ่ง แรดิชยักษ์ <laughs> แรดิชจะเลี้ยงไว้เอาเมล็ดค่ะ ปรากฏว่ามันยังไม่ออกดอกเลย นี่มาส่อง ทำไมผักชีลาวเป็นแบบนี้ล่ะ ดินแห้งเหรอ ไม่ อุ้ยเน่า มันเป็นอะไรอ่ะ นี่ค่ะ กวางตุ้งฮ่องเต้สีม่วง สีม่วงกับสีเขียว สีม่วงออกดอกก่อน ปลูกที่ล้างออกดอกก่อน นี่ ทำไมอันนี้มันเหี่ยวล่ะ ดินก็ไม่แห้ง นี่ค่ะ นี่ดอก ดอกสีเหลือง นี่ค่ะ ออกดอกหมดเลย หมดทุกกระถาง นี่ทำไมมันเป็นเหี่ยวๆแบบนี้เนาะ สงสัยดึงดึงตรงนี้ออกแล้ว รากมันโดนกระทบกระเทือนแน่ๆเลย เนาะ นี่ค่ะ ออกดอกแล้ว เอา เอ่อ ผ้าแยงออกแล้วนะคะ สีเขียวก็ยังอยู่ ยังไม่มีวี่แววว่าจะออกดอก ดูว่ามีออกดอกไหม มาส่องด้วยกัน นี่ แม่บ้านก็เก็บไปกินเรื่อยๆนะคะ สังเกตว่านี่ต้นมันสูง ต้นมันสูงมากเลย หลายเดือนแล้วเนาะ เท่าที่เคยบอก พริกหวานยักษ์ เก็บก่อน <laughs> ลูกแบบนี้เพราะว่ามันหนาวแล้วค่ะ แต่ยังเลี้ยงอยู่ เพราะว่ามันอยู่ได้ประมาณสองปีค่ะ สองสามปีนู่นแหละ เลี้ยงไว้มันเลี้ยงแบบนี้ค่ะ พอมันอุ่นๆ แม่บ้านตัดแต่งกิ่งเนาะ เก็บไอ้เล็กๆแบบนี้ไปกิน ตัดแต่งกิ่งใส่ปุ๋ย พออากาศมันเริ่มอุ่นนะคะ เดี๋ยวมันก็แตกยอด แล้วก็เดี๋ยวจะออกลูกมาให้เรากินอีกเนาะ นี่สองผักชีฝั่งนี้ ต้นใหญ่ สูงเลย นี่ผักชีนะคะ นี่มาเก็บผักต่อนะ กระถางนี้เก็บถอนแรดิสเยอะ <laughs> เรื่อยเลย หากล่องมาใส่ กระถางนี้พาถอนแรดิสบ่อยมาก เพราะสโลแกน ปลูกน้อยปลูกบ่อย ปลูกให้มีเก็บกินตลอด ถอนไปด้วยเมาไปด้วยนะคะ <laughs> นี่ ลูกมันติดกันเลยนะ ห้า ห้า ห้าหัวนี่ค่ะ ใหญ่เนาะ กระถางมันใหญ่ ปุ๋ยมันเพียงพอ ดินมันชุ่มตลอด มันก็จะได้หัวใหญ่ นี่ค่ะ ฮอร์โมนไข่เนาะ รดไป อันนี้น่าจะโตไม่ทันกัน อายุเยอะด้วยค่ะ น่าจะน่าจะถึงห้าสิบหกสิบวันแล้วค่ะ นี่หัวใหญ่อยู่เนาะ โอ้ใหญ่น่ะ ดูแม่โป่ง ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อืมดิน <laughs> ผักในมุ้ง สองโคราบีหัวใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยปลูกมา อุ๊บ นี่ค่ะ แม่บ้านเอากล้องเข้าไปในมุ้ง ส่วนแม่บ้านอยู่นอกมุ้งนะ <laughs> นี่ค่ะ ใหญ่อยู่ ใหญ่กว่าที่เคยปลูกดูมือ ที่เคยปลูกยังไม่ได้เท่านี้เลย เนาะ อยากจะเลี้ยงไว้เก็บเมล็ด นี่ อัปเดต silver beet เก็บไปกินเรื่อยๆ อันนี้ป้วยเล้งนะคะ เคยเขียนว่าผักโขมไม่ใช่แล้วค่ะ มีคุณผู้ชมคอมเมนต์มาบอกว่ามันชื่อป้วยเล้ง <laughs> ป้วยเล้งเนาะ เรียกถูกไหม ปอปลายวอแหวนยอยักษ์ป้วยเล้ง <laughs> นี่ silver beet นี่ค่ะ silver beet silver beet พูดผิดอีกแล้ว radish ในกระถางเลมอน เลมอนนี่ค่ะ แตงกิ่ง ออกดอกตั้งแต่โคนเลย เริ่มแทงยอดออกมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ แม่บ้านก็เอาปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนกับปุ๋ยคอกอัดเม็ด เห็นไหมคะ เม็ดเม็ดนี่ นี่เม็ดเม็ดปุ๋ยคอกอัดเม็ด แล้วก็ปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนมาโรยผสมกัน ปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนก็ไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าใช้ดีก็เลยไม่ค่อยมี เก็บปุ๋ยก็ได้ใส่ผักแล้วก็หมดไปเรื่อยๆ นี่ radish ปลูกรอบๆค่ะ นี่ นี่ค่ะ ปลูกรอบๆ เพราะว่าต้นนี้มันแต่งกิ่งใช่ไหมคะ มันยังไม่ต้องการพลังงานอะไรมากมาย ก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็เอา radish มาลง ปุ๋ยยังคาอยู่ตรงนี้อยู่เลยอะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะถอนออก ถอนเอาหัวที่มันใหญ่กว่าเพื่อนนิดนึงออก นี่ นี่ บีทรูท ไม่รู้จะมีหัวหรือเปล่า แต่ใบใหญ่มาก ดูความใหญ่ บีทรูท มันนี่คือมันขึ้นมาเองนะคะ แม่บ้านก็เก็บเอาไว้อย่างนี้แหละ ใบใหญ่มาก ยังไม่เคยเอาใบมันไปกินนะ กินแต่หัวมันน่ะ ใบมันเคยกินตอนเล็กๆนี่ อ่อนๆแบบนี้ค่ะ กินกับผักสลัด กินกับน้ำพริก นี่ เนาะ มันมีหัวไหมเนาะ เดี๋ยวเคลียร์ดูก่อน ไม่น่าจะมีอ่ะ ไม่มีหัว โอ้ยมดเต็มเลย ไม่มีหัวค่ะทุกคน มันมีนะบีทรูทไม่มีหัวค่ะ ไม่ลงหัว ไม่น่าหลักต้นมันใหญ่เนาะ นี่ อันนี้ล่ะ นี่ก็ขึ้นมาเองค่ะ เดี๋ยวถอนอันนี้เลยเนาะ หนึ่ง สอง มันจะได้ไม่ไปกินพลังงานต้นอื่น อุ้ย มันเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน ไม่ใช่หัวบีทรูทแล้วแหละนี่ เนาะ ถอนออกเลย เอาไว้ต้นยักษ์ต้นหนึ่ง <laughs> ต้นใหญ่ อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปใส่ปุ๋ยนะคะ นี่เดี๋ยวจะพามาตัดผักสลัดแล้วมาดูค่ะ หอยทากกินรีบตัดเลย ได้เข้าได้ได้เอ่อเท่านี้ค่ะ อายุเอ่อน่าจะมากกว่าหกสิบวันแล้วนะคะ ตัวนี้นะ นี่ค่ะตัดเลย อายุเยอะแล้วอุ้ย นั่นเห็นไหม กำลังกลัวอยู่ ขนลุกเลยนี่นี่นี่ อุ้ย เหมือนมันตายอ่ะ <laughs> นอนค่ะทุกคน <laughs> ต้องตกใจ กลัวนอน อืม นะอายุเยอะแม่บ้านก็จะไม่เก็บเป็นใบๆนะคะ นี่ ตัวนี้แหละกิน นี่ค่ะ เห็นไหม อยู่ข้างในน่ะ เห็นแบบนี้นะคะ จับใส่ จับออก จับออกเลย มันมีกี่ตัวก็ขยันจับออก จับออกแล้วก็ใส่ในถัง ถังขยะที่มีฝาให้มันออกมาไม่ได้ มันก็จะอยู่ในนั้น เดี๋ยวใบล่างๆดูนะคะ ว่ามันยังดีอยู่ก็เดี๋ยวแม่บ้านจะเลือกก่อนเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเก็บที่เหลือไปใส่ปุ๋ยนะคะ มาส่องฝั่งนี้คะน้า คะน้าสองต้น ติดดอกออกเมล็ด ติดฝักไหนล่ะ ไหนล่ะ ตัวนี้ไม่ค่อยติดเยอะเหมือนต้นที่อยู่ในกระถาง หัวไชเท้า ติดดอก ติดดอก เนี่ยเดี๋ยวถอนหัวไชเท้าเลยละกัน ถอนไปก่อนต้นหนึ่ง นี่ นี่จะเอาต้นนี้ไว้ทำพันธุ์ค่ะ นี่ค่ะ จะเอาต้นนี้ไว้ทำพันธุ์ ก็จะถอน สองหัวแล้วกัน มันไม่ใหญ่กว่านี้แล้วค่ะ มันติดดอกแล้ว นี่ วางไว้กับบีทรูท นี่ค่ะ เดี๋ยวจะตัดผักกาดด้วยค่ะนะเดี๋ยวแม่บ้านจะตัดผักกาด นี่ค่ะ ผักกาดตัดออกหมดแล้ว เหลือต้นเล็กๆนะคะ แม่บ้านจะย้ายมันไปลงตรงนั้น ให้มัน ให้มัน ออกดอก คู่กับ หัวไชเท้าค่ะ นี่ต้นเล็กๆนี่ค่ะ แล้วก็ข้างหน้านี้อาจจะ อ๋อข้างหน้านี้โรยเมล็ด หัวไชเท้าไว้แล้วค่ะ นี่นี่เล็กๆนี่ค่ะ นี่ค่ะกำลังงอกมานี่ นี่ค่ะ <laughs> ปลูกต่อเนื่อง ผักแพ้วผักไผ่หน้าหนาว นี่ถั่วลันเตาหวานนะคะที่ทำคลิปลงแล้ว ก็ วายแล้วค่ะ หมดแล้ว เก็บไปสามรอบ สามสี่รอบ นี่ นี่ก็คือสุดท้ายแล้วค่ะ มันไม่ออกแขนงต่อแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ เหมือนแบบนี้ยอดมันสุดแล้วค่ะ มันออกมาเป็นคู่แบบนี้ค่ะ ถ้า สังเกตชั้น ชั้นล่างๆค่ะ มันจะมี มันจะมีเป็นใบแบบนี้ แล้วก็มันจะออกแขนง ที่มันออกดอก เสร็จแล้วมันก็จะมีแขนงเพื่อที่จะแตกยอดออกไปอีก แต่พอมันสุดนะคะ มันไม่แตกแล้วค่ะ มันก็จะออก ออกดอก ออกดอก แล้วก็สุดแล้วค่ะ มันไม่มีออกแล้วนี่ นะ ก็คือเดี๋ยวมันก็จะ จะเอ่อ เริ่มเหลืองนี่ค่ะ เห็นไหมเหลืองตาย ไม่ได้รดน้ำด้วย <laughs> นี่จะพามาตัดผักสลัดนี่ด้วยค่ะ แล้วก็ผักสลัดนี้ว่าจะลงคลิปไม่ได้ลงแล้วค่ะ พอดี รีบเก็บไปกินไม่ได้อัปเดตก็เลยไม่ลงคลิปแล้วค่ะ นี่เก็บเอาไว้ล่างๆไปกินนะคะ รีบเก็บก็เลยไม่ได้ทำคลิปอัปเดตก็เดี๋ยวค่อยทำใหม่เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเก็บพวกนี้ไปด้วย นี่อัปเดตกวางตุ้งดอกไม้ไฟติดดอกเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ติดดอกเหมือนกันเบบี้บรอกโคลีสีสวยๆเนาะสีม่วงสีเขียวนี่แบบนี้ก็ เด็ดยอดไปกินเรื่อยๆค่ะ ทุกคนเด็ดดอกมันนะนี่มันก็แตกแขนงออกมานะคะ รดน้ำใส่ปุ๋ย นี่ค่ะ ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยน้ำหมักค่ะ น้ำหมักแบบน้ำปุ๋ยน้ำ เสร็จแล้วก็จะมา นี่ค่ะ จะมาเก็บ watercress นี่ watercress ในกล่องโฟม เริ่มแก่แล้วค่ะ เริ่มแก่เหมือนจะออกดอกเลยอ่ะ นี่ดูใกล้ๆ แสงไม่ได้นะคะ ไม่มีแสงแดดมาหลายวันแล้วค่ะ นะเดี๋ยวแม่บ้านจะเก็บ นี่ค่ะ ไม่รู้อันไหนหญ้าไหน watercress <laughs> ได้หนึ่งกะละมัง อุ้ยลูกตื่น นี่ค่ะมากองไว้ตรงนี้ <laughs> ได้เท่านี้ค่ะวันนี้เหมือนฝนจะตกเลยมืดๆนะ radish ก็หัวใหญ่อยู่เนาะ ชุดนี้ก็หัวใหญ่อยู่เนาะเนาะโอ้แตกอันใหญ่นี่แตก มีมีมดมาเจาะนะคะ ผักสลัดอายุเกินหกสิบวันเนาะ cos นี่นะคะเอ่อ watercress watercress หัวไชเท้าเริ่มออกดอกแล้วต้องเก็บไปกิน นี่ค่ะ ผักกาดก็มีช่องมีรูปลูกลงดินเนาะ ได้เท่านี้ค่ะ เดี๋ยวจะลองเอาไปลวกกินกับน้ำพริกดู มันกินได้อยู่แล้วแหละเนาะ นี่ค่ะ นำมาให้รับชมกันเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เจอกันครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ